คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาเก็บตกบรรยากาศงานมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่องสามเพราะรักจึงจัดให้ซึ่งมีแฟนๆช่องสามเดินทางมาร่วมงานกันชนิดมืดฟ้ามัวดินโดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับของนักแสดงต่างๆที่ขนกันมาอย่างมากมายและก็ดูไม่ยากเลยว่ากลุ่มไหนเป็นแฟนคลับใคร อันหน้าใสๆอย่างนี้แฟนคลับณเดชน์ชัวร์ ตะโกนว่า I love ยาย่าก็ต้องเป็นแฟนคลับยาย่าชิมิ อ่ะอ่ะ ดูจากหน้าตาแต่ละคนละ ต้องเป็นแฟนคลับนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานแน่ๆเจ๊ขอทายว่าเป็นแฟนคลับอาแอดสมบัติกันแล้วกัน แอะ แค่นี้นะคะพี่ป๋อ โอ้ยตายตายลงทุนทาหน้าทาตากันสักขนาดนี้
B B B O Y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  P A K K O R N บอยปกรณ์บอยปะเกียนบอยปกรณ์บอยปะเกียนน่ารักอ่ะ
อืม คู่ควรแล้วค่ะที่เป็นแฟนคลับบอยปะเกรียน เพราะว่าเกรียนไม่แพ้บอยจริงจริง คุณผู้ชมค่ะใครเลยจะรู้ว่าการมาร่วมงานของนักแสดงช่องสามในครั้งนี้แต่ละคนต่างก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันมากมายให้ผลงานออกมาดีที่สุดเพื่อแฟนๆช่องสามทุกคน
เรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
อากาศวันนี้มันร้อนเหลือเกิน ฝนตกแดดก็ออก
ไม่สบายแต่ก็โชว์เต็มที่ค่ะ หน้าเปื่อยมากเลยอ่ะ
ร้อนมากครับ
ให้พร้อมกันเราเป็นคนเดียวเป็นกลุ่มเดียวที่ได้เวลาเยอะสุดเด็ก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 
อ้ออ้อ แต่ละคน ซ้อมมันกลางฝนแหละ ป่วยแทบตายแต่ก็ดันด้นมา โดยเฉพาะหมอกล้อง ที่ถึงกับต้องนั่งดมยาดมหน้าซีดหน้าเซียวตั้งแต่ตอนซ้อม โธ่ พลีชีพเพื่อช่องกันจริงๆพ่อคุณแม่คุณเอ้ย
แต่ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อช่องสาม
คุณผู้ชมคะ นอกจากนักแสดงรุ่นลูกที่ทุ่มเทเพื่องานนี้แล้วนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอากอบและอายุก็ไม่แพ้กันต่างขอโชว์สเต็ปแดนซ์กับกลุ่มลูกหลานอย่างชนิดลืมน้ำหนักกันเลยทีเดียว ตายตาย อีตอนแดนซ์น่ะเต็มเหนียว แต่ตอนหยุดเนี่ย ถึงกับต้องเรียกหน่วยพยาบาลนับสิบชีวิตมากู้ชีพกันเลยทีเดียว แอะ เจนแนะนำว่า ปีหน้าเตรียมถังออกซิเจนมาวางรอไว้ข้างสนามเลยดีไหมคะอ่า
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน มันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน แม้เรี่ยวแรงจะเดินนั้นยังหมด